สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าสาวฟิลิปปินส์คนนี้เขาไปโกรธใครมานะ เขาก็อัดคลิปเหยียดผู้หญิงไทยลง ไอ จี เลย บอกว่าสาวไทยนี่ใจง่าย พูดอังกฤษก็ไม่ได้นะ ไม่เหมาะที่จะแต่งงานด้วยเลย เอาอะไรกันล่ะเนี่ย ใครไปทำให้เขาเจ็บแค้นน้ำใจอะไรหรือเปล่า กลายเป็นกระแสที่โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยครับในโลกออนไลน์ในขณะนี้นะ ก็มีผู้ใช้บัญชี Instagram รายหนึ่งใช้ชื่อ Account ว่า อ่ะ ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวมันจะโหดเกินไป เขาก็ออกมาอัดคลิปครับ พูดถึงประเทศไทยในแนวลบๆนะ เชิงลบเลยแบบสนุกปากมาก โดยที่เธอนั้นนะก็พูดถึงข้อดีในการแต่งงานกับผู้หญิงฟิลิปปินส์เนี่ย อวยตัวเอง แต่ก็มาเหยียดผู้หญิงไทยว่าใจง่ายแบบนี้ไม่ควรจะแต่งงานด้วย เนื้อหาในคลิปเธอนี่แหม ทำไมเธอไม่คิดบ้างนะว่าโลกโซเชียลนี่มันก็ไปได้ทั่วนะ ประเทศไหนเขาก็เห็น ว่าแต่ทำไมต้องเอามาเปรียบกับประเทศไทยด้วยเนี่ย หรือว่ามีฝรั่งคนไหนที่เขาคบกับเธอแล้วก็คบกับสาวไทยอยู่แบบนี้หรือเปล่า แล้วสุดท้ายก็เลือกสาวไทยก็เลยไม่พอใจอัดคลิปประณามอะไรอย่างนี้ ไม่รู้นะ อ่ะเขาบอกว่าประเทศไทยอ่ะเป็นแฟนได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าจะเอาเป็นภรรยาน่ะต้องฟิลิปปินส์เท่านั้น ผู้ชายชอบไปเมืองไทยเพราะอาหารอร่อย และผู้หญิงไทยใจง่ายดี โอ้โห ผู้หญิงไทยไม่พูดภาษาอังกฤษ พวกหล่อนไม่ได้ชื่นชม ไม่ได้ชื่นชอบคนต่างชาติจริงๆนะ และพวกหล่อนน่ะชอบเงินมากกว่า พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ผมว่าผู้หญิงไทยหลายๆคนนี่ถกแขนเสื้อขึ้นแล้ว แบบว่าตบกันไหมอะไรอย่างนี้ ในทางกลับกันอ่ะเขายังพูดไม่จบนะ เขาบอกว่าสาวฟิลิปปินส์สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เราน่ะรักชาวต่างชาติ และเราก็สร้างสัมพันธ์ที่ดี สาวฟิลิปปินส์จะปฏิบัติกับคุณเหมือนกับราชา ทำให้คุณมีความสุขมาก คุณสามารถออกเดทกับคนไทยได้นะ แต่ว่าถ้าจะแต่งงานน่ะต้องคนฟิลิปปินส์เท่านั้น อะไรจะดีปานนั้นสาวฟิลิปปินส์จะปฏิบัติต่อสามีราวกับว่าเขาเป็นราชา นี่มันคนรักกันแน่เหรอ นี่จะไปเป็นทาสให้เขาหรือเปล่าเนี่ย ปฏิบัติแบบคนรักกันก็พอแล้ว ทีนี้ก็มีความเห็นคนไทยครับ โอ้แน่นอนแหละ แหมสื่อโซเชียลเนาะ ทำไมเขาไม่นึกถึงเลยว่าคนไทยจะเห็น เขาบอกว่าต้องทำวิดีโอดูถูกประเทศอื่นขนาดนี้เพราะว่าไม่มีใครเอาแล้วใช่ไหม อีกคนก็บอกว่า ฮัลโหลหนู ต่างชาติเขาชอบคนสวยค่ะ ไม่ได้ชอบคนหน้าเหมือนหมา โอ้โห อันนี้ก็ออกแนวเหยียดหน่อย คนต่อมาก็บอกว่าประเทศที่ชอบแย่งผัวชาวบ้านอ่ะนะ น่าภาคภูมิใจเหรอ อ่ะจริงๆนะ พอผมไปอ่านแต่ละความเห็นนี้ก็เหมือนกับเป็นแนวผู้หญิงด่ากันน่ะ ด่ากันดูถูกกันประชดประชันกันอะไรแบบนั้นนะ อ่ะทีนี้มาดูความเห็นเพิ่มเติมหน่อย เอะหรือว่าเป็นผู้ชายก็เลยไม่เข้าใจเวลาผู้หญิงเขาด่ากัน ก็น่าจะใช่แหละผู้หญิงนี่น่ากลัวจริงๆ อันนี้คนแรกเขาบอกว่า พูดตรงๆเลยนะ ฟิลิปปินส์น่ะเป็นประเทศที่ส่งออกผู้หญิงขายบริการเยอะมากเลย ถ้าไม่เชื่อนะลองไปเที่ยวต่างประเทศดูดิ แล้วลองไปเที่ยวหาดูเอาได้เลยใกล้ๆ ในไทยก็ยังมีเลยเนี่ย มีฟิลิปปินส์มาขายเพียบ อันนี้เขาบอกมานะผมไม่เคยไปเที่ยว คนต่อมาเขาบอกว่า ผู้หญิงคนนี้บอกสรรพคุณเหมือนกับว่าขายสินค้าเลยอะ ฟิลิปปินส์ภูมิใจที่จะได้ปรนนิบัติรับใช้สามีฝรั่งในทุกเรื่อง อายแทนคนฟิลิปปินส์ทั่วประเทศมากกว่าตอนนี้ อีกคนก็มาตอบกลับบอกว่าใช่มันน่าอายมากเลยที่เธอมาพูดแบบเนี้ย ทีนี้คนต่อมาบอกว่าเราเคยได้ยินจากเพื่อนๆชาวต่างชาตินะ ไม่ว่าจะฝรั่งหรือเอเชียด้วยกัน ก็จะชมกันว่าถ้าให้เปรียบเทียบนะสาวไทยน่าจะดีที่สุดแล้ว ตรงจิมิสะอาดอะไรวะจิมิ ดูแลความสะอาดดีมากแม้แต่เข้าห้องน้ำเธอต้องถือทิชชู่เป็นห่อๆและหาแหล่งน้ำทำความสะอาดทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำอันดับต่อไปคือสาวไทยมีน้ำใสใจจริงไม่เจ้าเล่ห์ขนาดแค่เจอกันครั้งแรกเนี่ยก็มีน้ำใจเอื้ออารีต่อผู้คนที่เพิ่งรู้จักกัน ยิ่งถ้าแต่งงานกันไปนะสาวไทยจะอ่อนหวานกว่ามีเสน่ห์กว่าขยันกว่า ดูแลบ้านดีชอบทำเกษตร หารายได้ช่วยเหลือตัวเองมีน้ำใจเผื่อแผ่พ่อแม่ฝ่ายชายซื่อสัตย์ถึงแม้จะใช้ภาษาไม่เก่ง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว โอ้อันนี้ผมว่าแทบจะไม่ต่างจากผู้หญิงฟิลิปปินส์เมื่อกี้เลยนะเนี่ยอาข้ามข้ามไปดีกว่า อะไรกันเนี่ยนี่ก็อวยกันเกินเกินความพอดีไป บางทีอวยกันเองมากไปนี่มันเหมือนเป็นการประชดนะครับอาคนต่อมาบอกคนฟิลิปปินส์อิจฉาหญิงไทยเยอะมาก หญิงไทยทำงานเก่งกว่า เราคนไทยมีภาษาของตัวเองและไม่เป็นเมืองขึ้นของใคร ไทยมีเอกลักษณ์ของเราจนเพื่อนบ้านอิจฉาอย่าใส่ใจมันอิจฉาล้วนๆที่มันทำคลิปออกมาแบบเนี้ย กิ้วกิ้วไทยเราเด่นกว่าแทบทุกเรื่อง คนต่อมาบอกนางไม่ถูกเลือกนางก็เลยขมขื่นใจอ่อยยังไงก็ไม่มีใครเอา ที่ออกมาพูดน่ะมันน่าอายมากเลยนะ เหมือนกับว่าอยากจะได้สามีฝรั่งเหมือนกัน แต่ที่จริงแล้วมันอยู่ที่ความพอใจของคนที่เขาจะเลือก ทีนี้ก็มีมาอีกแล้วครับอ่าคอมเมนต์ดราม่าเล็กๆในดราม่าอีกแล้วนะ เขาบอกว่า ผมคิดว่าผู้หญิงไทยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่อยากที่จะได้สามีต่างชาติหรอก แต่ถ้าเป็นผู้หญิงฟิลิปปินส์นี่ผมไม่ค่อยแน่ใจอ่าทีนี้ก็มีความเห็นมาตอบกลับ คนแรกก็เขาบอกว่าทำไมล่ะทำไมถึงคิดอย่างนั้น เอาไม่รู้ไปโกรธใครมา ก็มีความเห็นตอบกลับอีกอันนึงเขาก็มาตอบแทนให้เขาบอกว่า เขาก็พยายามที่จะเม้นให้เกียรติผู้หญิงไทยนะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่อยากจะได้สามีต่างชาติ หรือต้องให้พูดแบบบ้านๆว่าผู้หญิงไทยไม่ได้แรดร่านอยากได้ผัวฝรั่งขนาดนั้น ต้องให้เม้นแบบนี้เหรอถึงจะเข้าใจว่าเขาคิดยังไง คนที่สร้างดราม่าคนเมื่อกี้ก็เลยมาตอบกลับอีกว่า ก็ถามดีๆว่าคิดยังไง คุณควรให้เกียรติคนที่มีสามีต่างชาตินะ อย่าคิดว่าคนอื่นเขาคิดแบบคุณทุกคน อ๋อ ผมเข้าใจแล้วแปลว่าเขามีสามีเป็นชาวต่างชาตินะ เขาก็เลยไม่ค่อยพอใจที่บอกว่า เก้าสิบ ผู้หญิงไทยเนี่ยไม่ค่อยอยากได้สามีต่างชาติ แต่เอาจริงๆแล้วก็สงสัยว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า ทีนี้ก็มีคนมาตอบกลับอีกเขาก็บอกว่า เฮ้ย คุณไม่พอใจอะไรหรอฮะ เขาแสดงออกถึงความเห็นที่ว่าผู้หญิงไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดน่าจะประมาณนี้แล้วคุณมาพูดเรื่องอะไรการให้เกียรติ เจ้าของเม้นหยาบคายใส่คุณเมื่อไหร่เหรอ หรือว่าออกความเห็นไม่ได้เลย แล้วหลังจากนั้นผู้หญิงที่เขามีสามีต่างชาติไม่พอใจเขาก็หายไปครับ อ่ะ แล้วก็มีคนมาตอบกลับกันอีกเพียบเลยก็เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ หลังจากนั้นก็ทะเลาะกันเองนะ ประมาณว่าผู้หญิงไทยไม่ได้อยากจะมีสามีต่างชาติกันทุกคนหรอก อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าผู้หญิงไทยส่วนมากอะอยากมีผัวฝรั่งอะไรแบบเนี้ย ทะเลาะอะไรกันเนี่ย และทีนี้ถ้าเกิดว่ามีชาวฟิลิปปินส์เขามาไล่อ่านคอมเมนต์ต่างๆ แล้วเขาก็คงจะขำกากเลย ว่าคนไทยทะเลาะกันเรื่องสามีฝรั่ง อ่ะ มาดูความเห็นคนต่อไป เขาบอกว่าของดีเขาไม่พูดเยอะหรอกจ้ะสาว ความเป็นกุลสตรีน่ะรู้จักไหม มีแต่คนไทยเนี่ยแหละที่เขาสอนลูกหลานให้รักนวลสงวนตัว ความเห็นคนต่อมาเขาบอกว่าคนฟิลิปปินส์น่ะมีเยอะมากเลยนะ ที่มาทำงานในประเทศไทยค่ะ เพื่อที่จะหาเลี้ยงครอบครัวตัวเอง หญิงสาวเขาก็อาจจะแสดงอาการขี้อิจฉาสาวไทยที่สวยและดูดีกว่าเยอะ และชาติตระกูลก็ดีกว่าเยอะ คนต่อมาก็บอกว่าฟิลิปปินส์นี่ไม่ใจง่ายเลยเนาะ ลูกไม่มีพ่อนี่เต็มประเทศฟิลิปปินส์เลย หล่อนช่างกล้าพูด อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย ความเห็นอื่นๆนอกจากนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับ บางทีก็ไปเหยียดเขากลับนะ หรือไม่ก็พูดอวยประเทศตัวเองเหมือนกัน อ่ะ ประมาณนี้ บางคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงฟิลิปปินส์คนนี้มาทำคลิปพูดในเรื่องแบบเนี้ย แล้วชาวฟิลิปปินส์คนอื่นๆเขารู้สึกยังไงบ้าง หรือว่าก็เห็นด้วยกับคลิปนี้ที่ผู้หญิงคนนี้พูด ก็ประมาณนี้ครับกับผู้หญิงฟิลิปปินส์คนนี้ที่เนี่ยฟันเต็มปากเลย เขาออกมาเหยียดสาวไทย แล้วก็อวยตัวเอง สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ